สวัสดีครับ เพื่อนๆไรเดอร์กันนะครับ ผมได้กล้องMUFU V20S มา ตัวนี้ครับเหมาะกับไรเดอร์อย่างเรามากมันถ่ายได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะแต่ว่าที่เห็นผมติดแบบเนี้ยเพราะว่า จะลองดูครับว่าภาพที่ได้เนี่ย มันดีกว่าตรงคางไหม เปรียบเทียบจากของท่านอื่นๆที่เขาติดกันแล้วก็รีวิวกันไปแล้วนะฮะ แล้วเราเป็นไรเดอร์เราอยากได้ภาพที่มัน กว้างกว่าปกติ จะได้เห็นมุมมองเยอะก็เยอะหน่อย ก็เลยลองสร้างตัวนี้ขึ้นมารองรับ ในการติดตั้งนะฮะ ทำจากอะคริลิกครับผม ทำเองกันได้นะทำง่ายๆไม่ยากอันนี้ ไม่ได้ห่วงครับสามารถลอกไปได้เลย เพราะว่าหมวกแต่ละใบแต่ละรุ่นมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ลองดูฮะ ภาพที่ได้ก็เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับผม ครับอันนั้นก็จะเป็นมุมมองภาพ จากกล้อง MUFU รุ่น V20S นะครับ จะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นมีผู้โดยสารซ้อนอยู่นะครับ ก็จะมีมุมมองภาพที่มองเห็นทั้งซ้ายและขวาอาจจะมีศีรษะของบางส่วนของผู้โดยสารครับบังบ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับการจัดท่าในการขับของเรานะครับว่า จะ ขับแบบไหนตัวตรง หรือว่าจะงอตัวอะไรเงี้ย แล้วก็หมวกกันน็อกต้องแน่นนะครับไม่หลวมเกินไปไม่ให้มันหงายหรือให้มันคว่ำอะไรเงี้ยก็คือรัดคางแน่นอะไรเงี้ยแล้วก็นวมหมวก ถ้าไม่มีนวมหมวกก็ต้องโพกผ้าแบบผมครับมัน ถ้านวมหมวกมันหลวมนะฮะผมก็โพกผ้าเพื่อให้มันแน่นขึ้น อย่างเงี้ยครับ มุมมองก็จะ ได้ตรงขึ้นมา อยู่ที่ตัวผู้ขับด้วยครับพวกนี้ ถ้าเรา เผลอเอียงคอภาพมันก็จะเอียงนะหรือว่าหมวกมันหลวมอาจจะหงายมากหรือก็คว่ำลงอะไรเงี้ยต้องคอยจัด เพื่อจะได้มุมมองภาพที่เราต้องการนะครับ ถ้าเรารู้ความสูงของมุมมองภาพอยู่แล้วนะฮะ จากที่ดูคลิป ตอนที่เราทดสอบ ตอนติดตั้งนะฮะก็ได้ประมาณนี้ ก็ถือว่า ในส่วนตัวผมพอใจนะครับที่มุมมองภาพที่ต้องการเนาะ เก็บได้ในระยะที่เราต้องการนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ ขอบคุณนะครับ